ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ โอ้ยแดกคอกี้แล้วล่าสุด มึง คอกเกอร์ว่าที่อีพิมพ์ไปด้วยอ่ะ และอีพิมพ์ก็พูดประโยคเด็ดขึ้นมาว่า อุ๊ย เจ๊ฟ้า เราต้องโดนแม่ด่าแน่ๆเลยอ่ะ กูถามว่าทำไมวะ กินของดิบ แม่ไม่ให้กินของดิบ แล้วมันก็โซยหอยนางรมแบบจัดเต็มมาก
อ๋อที่อยู่จุฬาใช่ไหม
เออ
อ๋ออ๋อคือมึงอยากไปแดก
ไม่ กู กูก็บอกว่าเอออันนั้นก็ดี
อ๋อ
แต่ว่ามันไม่มีกุ้งเผาอ่ะ
ไม่มึงเราจะต้องแบบไป เออ เขาเรียกว่าอะไรวะ research สิ่งใหม่
แหมแต่ติดเกาะมึงไม่ใช่สิ่งใหม่ๆสำหรับมึง
ๆมึงมันอร่อยมาก
โอเคงั้นกูไป
วันไหน
<laughs> มึงไอ้เหี้ยแม่งก็อยู่ไกลเหลือเกิน ถ้าไม่อยู่ตรงท่าพระอะกูจะไม่ว่าสักคำเลย
<laughs> ก็วันพุธนั่นแหละ ก็กูไปส่งแม่เสร็จไงทุ่มครึ่งกูก็ออกจากหมอชิตอะไปติดกองทะเลเผาสมุทรปราการ
ไม่
มีรถชีวิตมีรถทำอะไรก็ได้
โอ้ พ่อมึงอะอากู search เลยเส้นทางจากหมอชิด เฮ้ยไม่ไกลนี่
มึงสาบานมึงพนมมือ
จริง
มึงพนมมือหมอชิดเนี่ยนะ
ไกลกว่าบ้านเราอีก เออ
โอ้โห
โง่อีฟ้าอีโง่อีสัตว์ไม่ search Google ก่อนเหี้ย มึงแต่ออกจากออกจากหมอชิดทุ่มครึ่งเนาะถึงร้านสองทุ่มเนาะร้านปิดสี่ทุ่มเนาะ เหมือนแดกบุฟเฟ่ต์จับเวลาเลยเนาะสองชั่วโมงต้องออกแล้วเนาะ
มึง มึงมึงมึงดูมึง มึงดูเวลาหรือยัง Department Time เนี่ยแป๊บนึงนะวันพุธที่สิบสี่ใช่ไหมไม่ใช่วันพุธที่ยี่สิบเอ็ดเอ้ยวันพุธที่เท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ด เวลาทุ่มครึ่ง หู มึงรถไม่ติด
มึงพอมึงพอเหอะ มึงไม่ได้แดกค่ะไปถึงร้านสองทุ่มอ่ะกูให้เต็มที่ครึ่งชั่วโมง ไปถึงร้านสองทุ่มมีเวลาแดกสองชั่วโมงคุณพี่
แล้วแล้ววันไหน
<laughs> ฉันเหนื่อยมากเลย
ปล่อยเบอร์ไหมปล่อยเบอร์ไปก่อน
วันไหนก็วันนั้นแหละเนาะ
อืม เหนื่อยมากมากแล้วจริง
จริงฉันเหนื่อยมาก ทำไมกูต้องทำงานหนักด้วยวะ
ๆทำไมฉันต้องทำงานหนักแฮชแท็ก
อยากมีผัว
มันมีมันมีเพลงอยากมีผัวอยากมีผัวอย่างนี้เลยเพลงลาบูตองนั่นแหละไอ้เหี้ย
แล้วทำไมมึงกำลังจะบอกว่ามันเข้ากับกูไงสิ
ก็มึงพูดออกมามึงก็ต้องไปใส่เพลงนั้นละป่ะ
ไหนกูเปิดอ่ะ อ๋อเจอแล้ว อ๋อกูเจอแล้ว โอ้ย ไม่กล้าทำอ่ะไม่มั่นใจในตัวเอง
<laughs> ไม่ใช่สายนี้
ไม่ใช่สายนี้ เจอกันวันที่ยี่สิบห้านะคะจบจบเลย
ติดเกาะวันไหนยังไม่มี
โอ้ยอยากไปกินนะ น้ำตากูจะไหล
เออ
สิบเจ็ดสิบแปดยังไงนะมึงเลิกกี่โมงนะ
เลิกหนึ่งหนึ่งโมง
หนึ่งโมงพ่อมึงอะไอสัตว์ครูที่โรงเรียนไม่เคยสอนเลยไงว่าอ่านนาฬิกายังไง หนึ่งโมงไม่มีค่ะ ครูที่โรงเรียนไม่สั่งไม่สอนไง
เลิกหกโมงเย็นทั้งสองวันเลยกูพูดเป็นรอบที่สามเลยอีเหี้ย
<laughs> ที่ไหนเรียนที่ไหน
เซ็นทรัลเวิลด์อันนี้กูก็พูดเป็นรอบที่สองแล้ว
เลิกตรงเวลาไหม
ตรงมากตรงกว่านี้ก็คือแบบ
แล้วไปยังไงเซ็นทรัลเวิลด์ไปยังไง
ไปไหน
มึงกลับไปเซ็นทรัลเวิลด์ยังไง
คิดว่าน่าจะไป บี ที เอส ไปเลยเพราะว่าช่วงนี้รถติด ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่วันเสาร์อะจากที่สีลมแต่ว่าวันวันอาทิตย์อะเซ็นทรัลเวิลด์แต่ว่ามันก็ใกล้ๆกันแหละ
นั่ง บี ที เอส ไปเทพารักษ์ได้เปล่า <laughs> โอ้โหเทพรักษ์แม่งไอ้เหี้ยแม่ง ต่างจังหวัดอะมึงเอาจริงมึง มึงอย่าหาว่ากูสอนเลยนะขับรถไปเทพรักษ์ขับรถไปอยุธยาง่ายกว่า
กูเปิดแมปแบบ
กูล้อเล่นอยุธยาอีกไกลเลย
อุ๊ย โอ้ยก็ได้อยู่นะ
ไปไหนอยุธยาเหรอ
เทพารักษ์
<laughs>
เนี่ยถึงถึงเทพารักษ์ประมาณทุ่มครึ่ง ทุ่มหนึ่งก็ถึงละ
อันนี้จากไหนเซนเบอร์เหรอ
จากเซ็นทรัลเวิลด์ จากสีลมกับเซ็นทรัลเวิลด์ก็เหมือนกันอุ้ย
แต่มึง
จะพูดอย่างนั้นก็ไม่เต็มปาก
แต่มึงไม่ได้เอารถไปนี่
ก็เดี๋ยวกูขับรถไปให้ก็ได้ค่ะ
นี่
ขาไปไม่มีปัญหา
อืม
อันนี้คือมึงต้องการวันวันวันอาทิตย์ใช่ไหม
วันเสาร์
วันเสาร์ใช่ไหม เวอร์วันเสาร์ยิ่งดีเลย ดีเลย
ทำไม
เพราะว่าวันเสาร์เนี่ยกูเรียนสีลมมันจะค่อนข้างใกล้กับเทพารักษ์ขึ้นมานิดนึง
หรอ ถามจริง
อืม ใช่
ตรงไหนวะ
อ๋อไม่ใช่เหรอ
อ๋อก็ ก็ก็ได้อยู่มั้ง
เนี่ยมึงมันมันรถไม่ติดนะเว้ย วันเสาร์วันเสาร์วันอาทิตย์นะรถไม่ติดนะ
สีลม สีลมคอมเพล็กซ์ใช่ปะ ก็แง่ละสี่วันหยุด
เออรถไม่ติดอีพิง
เออเออได้งั้นกูไปหามึงที่สีลมจบ จบเลย
ในที่สุดเนาะ
ได้แดกแล้วเนาะ
แล้วมึงอยู่ตรงไหนของโลกวันเสาร์อะ
กูอยู่บ้านไง
แล้วมึงไม่มีไปท่าพระหรอ
<laughs> กูจะไปท่าผาทำไม
ก็ไป English at Home ไง แล้วมึงอยู่บ้านได้ยังไงวันเสาร์อะ
ไม่ไปกูลาให้ ให้กูหยุดเนาะกูขอละกูจะต้องไปกราบตีนเจ้านายแล้วล่าสุด
อ๋อที่มึงบอกว่ามึงหยุดใช่ไหมเสาร์อาทิตย์นี้อ่ะ
ใช่
อ๋อแล้วก็จะไปถึงประมาณเอ่ม หนึ่งทุ่มนะคะ
ได้
สองทุ่มสามทุ่มเฮ้ยได้อยู่ สู้ชีวิตว่ะไอ้เหี้ย